บรรยากาศพัทยา <coughs> กินข้าวเสร็จแล้วเว้ย ตัวตะขาบ ตะขาบตัวเบ้อเร่อเลย บรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ Go เลยพี่ Go motorbike <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วกินข้าวกันตั้งเยอะ บรรยากาศพัทยานาเกลือนะคะ นี่สวยงามนะคะ ฝั่งทางนู้นเขาเรียกอะไรเกาะสีชังเขาว่าอย่างนั้น น่าจะเป็นเกาะ เกาะล้านแล้วก็เกาะสีชัง เกาะสีชังอยู่ทางนู้น เกาะสีชังอะอยู่ทางนู้น